สวัสดีครับผมมื้อนี้พี่น้องสิพามากินบักม่วงพี่น้องของสมพี่น้องมื้อนี้นี่บักม่วงนี่ครับสิพามาบอกสูตรน้ำพริกครับผม น้ำพริกน้ำปลาหวานเนาะครับเนาะมะม่วงน้ำปลาหวานของเฮาครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดครับ สูตรแจ่วนะภาษาอีสานเรียกว่าสูตรแจ่วของเฮานี่สิเป็นจังไดครับเดี๋ยวผมสิพาไปครับมันต้องนำไป เคี่ยวครับพี่น้องไปเคี่ยวใส่กระทะให้มัน คลุกเคล้ากันเนาะครับเนาะน้ำตาลกับส่วนผสมหลายๆต่างๆครับวัตถุดิบแต่ละอย่างเนาะครับเนาะ โอเคครับไปเบิ่งครับเดี๋ยวบ่าวทัศน์สิพาไปเบิ่งครับว่าวิธีเคี่ยว น้ำพริกน้ำปลาหวานของเฮานี่ที่เป็นจังไดครับ ไปเบิ่งครับพี่น้องไป เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมนี่ครับ น้ำจิ้มเฮาครับน้ำจิ้มเฮาพี่น้องเอ้ย น้ำปลาหวานครับผมวันนี้เฮาสิพามากินมะม่วงครับพี่น้องมะม่วงน้ำปลาหวานเนาะครับเนาะ โอ้ยเหนียวดีขนาดพี่น้องเอ้ย <coughs> หลังจากที่เฮารอให้มันเย็นเนาะครับเนาะ เราเราไปเคี้ยวมาเมื่อกี้รอให้มันเย็นครับผมเดี๋ยวมาชิมครับรสชาติครับผม อืม ส้มครับ มะม่วงส้มครับ แต่ว่าความกลมกล่อมของกลิ่นน้ำพริกกะปิเนาะครับเนาะกะปิครับ ไปเคี้ยวใส่กับกะปิหอม หวานหอมครับพี่น้อง กลมกล่อมขนาดพี่น้องหอมกะปิครับ เหนียวครับ ตุยตามความต้องการเนาะครับตอนนี้ตุยเลยพี่น้องอืม อืม เดี๋ยวครับพี่น้อง ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทัศน์ได้ด้วยครับเด้อขอบคุณสำหรับอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวทัศน์นะครับเนาะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ